เอามารอด้วยดิ
หยุดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน ลูกแม่
เฮ้ย ลูกบงลูกแม่อะไร
มันเป็นใครกัน
ฮะไป
มาขวางหน้ากูได้ยังไง
จะไปทำอะไรแก่ๆแล้วพระเจ้าค่ะเมตตาสักครั้งหนึ่ง
หลีกทางไปเดี๋ยวนี้
ต้องยืนตาค้าง
มึงดูเลย วิ่งตาม
หยุดยั้งคิด แล้วเพ่ง พินิจใบหน้า
มันเป็นใคร นี่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ไม่รู้ อย่าให้ใครมาขวางทางกู
เขาวิ่งแอบวิ่งมา
วิ่งแอบอะไรพวกมึง
ต้องยืนตาค้าง หยุดยั้งคิด แล้วเพ่งพินิจใบ หน้า ทั้งเนื้อตัว หน้าตา ดูทีท่า งามแท้
ไป
เหมือนเคยรู้จัก กันมาก่อน
เฮ้ย
เมื่อ รามิทนหัวเรา
วิ่ง
เกิดความรู้สึก
หลีกทางไปเดี๋ยวนี้ อีเขียว
มัน
เรียนหมา
เหมือนกันเลย
ใส่ชุดสีเขียว
มึงเปรียบกูเป็นหมาเลยเหรอกูคิดไปแค่ตะไคร่น้ำก็พอแล้วมั้ง
โอ้ยน่ารักจังเลยนะ
ตะไคร่สีฟ้า
หลีกทางไป
เมื่อ รามิทนหัวเรา เกิดความรู้สึก มันนึกเศร้า เหตุการณ์ครั้งเก่าสุดจะแก้
อยากลองดีใช่ไหม
หรือ เป็นรูปรัก
หลีกทางไปเลย
ทารก ที่พลัดจากอกเราเอง ไม่ยิ่งพินิจพิเพ่ง หรือลูกเราเอง แน่ ยิ่งพิเพลินเมื่อได้พบ ไม่อยากจะหลบ
ลากตัวไปอย่างนี้เลย
ตาแลง
เอา นี่แกลงไป
ไม่หลบก็นั่งลงเลยนั่งลง
ทำไม
นั่งลงเลย นั่งลงก่อน นั่งลง โดนตีนะ
โอ้ยแกมึงช่างกล้ามึงมามองหน้ากูทำไม ดูแล้วแก ไปทั้งกายหลบไป ให้ไกล นะอีแก กูนี่เลิศสูงล้ำ อย่ามาใช้คำไม่ควร ทำปากเปราะ แล้วมาป่วน มาพูดยวน ทำแย่ถึงมึงเป็นคนก็แค่อีกา กูนี้ ไม่อยาก โตเย็น
ว่าเรียกอีแก่เลย
เหมือนเลย
ฝ่าบาท ถอนจากอีแก่เป็นผู้สูงอายุดีกว่า ที่มานั่งดูเนี่ยใส่แว่นจะได้พึ่ง
หน่อย สายตาสั้น
เล่นในเรื่อง
ในเรื่องดู กระเทือน
พูดในเรื่องอย่างเดียว
เดี๋ยวแต่
นี่ไอ้แก่ มึงได้ยินแล้วใช่ไหม ว่ากูมีใครจะเสด็จพามาทางนี้ ถ้าใครอ้างอีหน้าไหนมันกล้ามาขวางหน้ากูกูจะตัดหัวมัน แต่นี่มึงได้ยินเต็มสองหูแต่ก็อยากจะลองดีมาขวางทางกูฉันรอที่ว่ามึงเนี่ยไม่อยากแก่ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เพคะ ที่หม่อมฉันมาที่นี่ เพียงแค่อยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน แต่หม่อมฉันก็ยังแปลกใจอยู่นะ ว่าพระองค์ท่านนั้น ไม่ชอบให้ประชาราษฎรได้ชมบุญบารมี หรือว่าพระองค์นั้นจะชอบแต่ไอ้พวกมีสี่ขามีหางกระดิกได้อย่างนั้นหรือเพคะ
แก นี่มันพูดอะไรเนี่ย
พูดอย่างนี้
สมบัติสำนวนเลยนะ มึงได้ยินไหมที่มันพูด เมื่อสักครู่นี้มันพูดว่า มีสี่ขามีหางกระดิกได้ มันหมายความว่าอะไรวะ
ก็หมายความว่าพวกท่านเนี่ยไม่ชอบเป็นคนชมบุญบารมีชอบแต่พวกสี่ขามีหางกระดิกได้
นั่นแหละมันคืออะไรอ่ะ
ก็หมายความว่าพวกท่านเนี่ยชอบเลี้ยงพวกแต่หมาไม่ใช่ค่ะ
ใครใช้มึงพูดเนี่ย
ฝ่าบาทถามอ่ะ
ใครใช้มึงพูด
ถาม
กูถามอย่างเดียวไม่ได้ใช้ให้พูด
เออ
เสียงอะไร
แล้วตอบไม่ตรงคำถามก็แล้ว
ก็สี่ขาหางกระดิกได้
เขาได้ชะสี่ขาหางกระดิกได้ไม่ใช่หมา
แล้วอะไรวะ
แมลงทับ
อะไรครับ ไม่ใช่
ไร้สาระ
นาที
นาทีอะไรนาทีมีขาเหรอ
ปากแก้ว
มีหางวะ
เดี๋ยวโดนเลย นี่ไอ้แก หลีกทางไปเดี๋ยวนี้อย่ามายั่วโมโหกู
อย่าเพิ่งทรงโกรธไปเลยเพคะหม่อมฉันมาที่นี่เพียงแค่อยากจะรู้ว่าพระองค์ท่านเป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินใด มีพระนามใด เพียงแค่พระองค์ท่านบอกให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้ แล้วอีแก่คนนี้จะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเพคะ
ได้ ถ้ามึงอยากรู้ กูจะบอกให้มึงรู้นะแต่ถ้ามึงรู้แล้วก็ช่วยหลีกทางไปเดี๋ยวนี้
เพคะ
ก่อนที่กูจะตัดหัวมึงซะก่อน กูนี้นามว่ามินทรา เป็นสายเลือด ของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
โลกนาลาย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
มี2 เม็ดเลย
ไปนั่งขวางเขา
จริงจังตลอดเกคนนี้
รูปร่างเหมือนเทพบุตรที่มันจุติ
เขียวเลย
แต่เสียดายนะ
เขียวมาชุด
ที่มึงเกิดมาเป็นลูกของไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
หยุดได้แก
กูก็นึกว่าลูกใคร ลูกของไอ้โลกละลายลูกของไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
หยุดได้แก นี่มึงพูดสองครั้งเลยเหรอ
พูดอะไรเนี่ย
มึงได้ยินไหม เมื่อสักครู่นี้มันว่ากูเป็นลูกของไอ้โจรที่แผ่นดินมันคืออะไรที่มันพูดมาฮะมันหมายความว่าอะไรวะคืออะไรพูดมา
เป็นอะไรอ่ะ
แล้วถามกูอีกแล้ว
เออ
ลูกไอ้โจร
แล้วไม่ตอบกูมาเลย
ลูกโจรก็แผ่นดินเขาว่าพ่อฝ่าบาทเป็นไส้เดือนไม่ใช่ละ
นี่
อีแก
พ่อแผ่นดิน
นี่มึงว่าพ่อกูเหรอ มึงกล้าว่ามึงว่ากู
โอ้โห บางทีเล่นอาจารย์ ดูหนังจีนมากก็เป็นเงี้ย
คงสะใจมาก
กูมาดูเพื่อเตรียมบอกพี่เลย
แล้วทำไมไม่พูดไม่ตอบเขาไม่ตอบ
ดูที่ว่ารายต่อไปใครจะดวงตีครับ
เฮ้ยกูนี่คนจ่ายค่าตัวนะเว้ย
ก็ไม่ได้คิดจะตีนี่หว่า ก็แค่มอง เป็นนางเสี่ยวเออ ไป
เอา นี่ไม่ทำไมนะ
อย่าเอามาอยู่ใกล้กูเลย
ลูกอีโจรปล้นแผ่นดิน
อีแก
สิบนิ้วกูไปไหว้หมาที่ดีกว่าอีก
ปากดีนะ อยากลองดีเหรอกูไม่เข้าใจ ที่มึงพูดอะไร ที่มึงว่ากูเป็นลูกโจรก็แผ่นดิน มันหมายความว่าอะไร
อ๋อ ทำไมฮะไอ้ลูกหมาสองตัวที่มันติดตามมาไม่เคยบอกให้รู้เลยหรือไง เออมึงนี่ดีเห่าพ่อกว่าหมาอีก
ไม่ต้องหากินทางเสียงหมาแล้ว
เออเสียง
เดี๋ยวกูจะบอกให้เอาบุญคำว่าไอ้โจรปล้นแผ่นดินมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าพ่อมึงไม่ลงอะไร พ่อมึงมันชั่วพ่อมึงมันเลว ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกู
อีแก มึงว่าพ่อกูเหรอ
พ่อมันเลวยังไง
ปากดีนะ
ลูกมันก็เลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ชั่วอย่างนั้น
อีแก หยุดพูดได้เลย
อย่างพวกมึงอ่ะมันเลวทั้งเหล่า ด่าแม่งทั้งเหล่า
โอ้
ไส้ ใจ
โอ้โหโอ้โหร้อนลนร้อนลน
โอ้โห นี่แก ที่หลังจะว่าใครก็เนี่ยช่วยคิดให้ดีๆก่อนที่จะพูดนะ
กูคิดดีแล้ว
ที่มึงว่ากูเนี่ยคิดดีแล้วเหรอ
ก็เอาสิวะ
อ่ะให้คิดอีกรอบนึงแล้วว่ากูใหม่
อ๋อมึงนี่โรคจิตชอบโดนด่าเดี๋ยวกูจะด่าให้ฟังชัดๆช้าๆโบราณนะเขาว่าเอาไว้ว่าลูกไม้น่ะมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้น
ได้หมดได้สดชื่น ทำไม
พ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ชั่วอย่างนั้น พวกมึงน่ะมันเลวทั้งเหล่าเลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเกรงใจมั่งเดี๋ยวจ่ายค่าตัวไม่ถูก นะกระเทือน
นี่อีแก
โคตร
มึงว่ากูเลวใช่ไหม
เออ
ถ้าอย่างนั้น มึงก็เลวด้วย
กูจะเลวได้ยังไงวะ
ก็มึงกับกูโคตรเดียวกันไง
คุณตกใจ
ยก
ตายแล้วกระทบกระเทือน
ไม่เกี่ยวอะไรเขาอ่ะ
กูกับเขาในโคตรเดียวกัน ดูหน้ากูกับสอนราม
เป็นไง
เหมือนแพะกับแกะเลย
แกกับแผล
แอะกับแกะ
แกะกับแม่
แม่ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
อ๋อเล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
พี่มึงน่ะเป็นอะไรกับเขาถามใจเธอดู
ทำไม
เฮ้ยกูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องเว้ย
เฮ้ยแต่ในเรื่องที่ว่าไม่เกี่ยวนอกเรื่องเฮ้ย
ขอร้องนะอย่าพูดเรื่องผัวให้กูได้ยิน
ทำไมอ่ะ
มีปมมันมีปม
มีปม
เดี๋ยวมึงกูฝากไว้ก่อนสองฝากแล้ว
ไม่ได้พูดอะไรเลย
นี่แกมึงเป็นใครกันแน่นะคำพูดของมึงเนี่ยฟังดูมีความหมาย รู้ดีรู้มากเลยนะ
มีความหมาย
มึงชื่ออะไร
กูนี่รู้ดีแน่เว้ย กูนี่นักรบเก่า นามว่านาตยา
นาตยา
บอกไปเลย
นาตยาแดนบุงหา
เอามาทำไมอ่ะ
มาถ่ายหนังดิ
มึงรู้ได้ไง
รู้ไง
รู้ได้ไง
รู้ ไป ไปกลับบ้านไป
ไม่ยุ่ง
ไปเถอะ เรื่อง
อีแก ชื่อนาตยาเหรอ
เออ
กูถามมึงคำเถอะ มีผัวหรือยังวะ
แต่น่ารำคาญเลย
มันเป็นมาดของเขา
เออมันเป็นบ้านของกู
เขาภูมิใจอ่ะ
ขอโทษทีนะจ๊ะสวยๆแบบนี้มีหรือจะรู้
แสดงว่ามีแล้ว
ถูกต้องแล้ว
ถึงว่าสิ ตูดยังกับกำมังเข้าหมา
แหมเข้าใจผิดซะด้วย
เปลี่ยนเป็นกำมังเข้ามา
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
จานดำ
ทุเรศ
ดันเข่าเลย
หัวกูนาตยาเนี่ยเขาก็เป็นนักรบเก่าเช่นเดียวกันนามว่ารามินทร
ว่าแล้วไง
ไอ้รามินทร
ไป
อีนาตยา
ไปเลยคนเลย
ไปทำไมวะ ยุ่ง
มึงเนี่ยเหรอฆาตกรที่ฆ่าแม่กู
ฆาตกร
อีแก่ กูมินทรา
อ้าวเฮ้
ตั้งใจที่จะออกตามหามึงสองคนผัวเมีย เพราะมึงขี่ม้าล่าแม่กู ทำให้แม่กูต้องตายกลางสนาม
พูดอะไรวะ
กูตั้งใจที่จะมาฆ่าแก้แค้นให้กับแม่กูศพแรกคือรามินทรแต่ไหนๆวันนี้กูมาเจอมึงแล้วอีนาตยา ถ้าอย่างนั้น กูจะให้มึงเป็นศพแรกก็แล้วกัน
ชะลอยว่าพ่อมึง คงจะเสื่อมสอนเสื่อมช่วยกับลูกของมัน
มึงพูดอะไร
ก็ได้กูฆ่าพ่อมึงไม่ได้ ฆ่าลูกมันแท้งเลยวะ
พร้อมดูตัว
เข้ามาสิวะ
เก่งมากเลย
ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นหญิงแต่ฝีไม้ลายมือไม่ได้ด้อยไปกว่าชายเลยครับสำหรับนาฏยา
อยู่นะ
แต่ครับตอนนี้
แก
แม่กำลังสู้กันแล้วครับ
อยู่ในนี่นะ